เหมือนอารมณ์แบบตอนแรกโถมเว้ยโถมโถมพอได้ประตูหนึ่งปุ๊บกลับมารับ พอโดนทีช็อตเลยครับ ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม FIFA ยี่สิบสอง ในระบบ พี ซี ปลอดภัยและมีคุณภาพ OverTopup ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ พิเศษสุดๆ ถ้าคุณบอกว่ามาจากช่องเราลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปยังมีเกมอื่นอีกนะครับ ทั้ง Slam Dunk พี ยู บี จี Mobile และอีกหลายเกมเลย คิดจะเติมเกมคิดถึง OverTopup สวัสดีครับมาครับผมมาลุยกันต่อเลยครับกับ part ที่ สี่สิบสอง ครับผมของการตามติดชีวิต nunezto ครับผมก็ใน part ที่แล้วนะครับ ช่วงท้ายก็อย่างที่เห็นเห็นกันครับ เราได้เป็น Start เอ็ก ไอ แล้วนะครับ ซึ่งใน part นี้ครับผมเราจะมาลุ้นกันว่า nunezto ครับจะถูกอันเชลติสั่งลงในตำแหน่งไหนครับ <laughs> แล้วก็นี่ครับผม Player of the Month นะครับผมของเดือน September เป็นทางด้านของ เอ็น เค เทีย นะครับผมอดีตกองหน้าของอาร์เซนอลครับผม ซึ่งปัจจุบันเขาค้าแข้งอยู่กับวาเลนเซียครับ โอเค ผมว่าก็คงไม่มีอะไรต้องลุ้นมากกว่าการลง สิบเอ็ด ตัวจริงแล้วจะได้ลงตำแหน่งที่เราถนัดหรือเปล่าครับเนี่ย มาครับเจอกับลากาเนสเลยครับเกมแรกแล้วเดี๋ยวเกมที่สองของ part ครับผมจะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะ ทีมต้นสังกัดเก่าของเราครับผม ซึ่งก็จะได้ดูครับว่าเลสเตอร์ซิตี้เหลือใครบ้างครับ ที่รู้ๆคือมีแน่นอนจูดเบลลิงแฮมกับอีคายกูโดกันครับผม แต่ที่เหลือไม่รู้ว่าเหลือใครบ้าง มาดู line up ในเกมนี้กันก่อนครับ nunezto ลงในตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำโอเค โอเค ถ้าอย่างนี้ผมเข้าใจแล้ว ผมพอจะเข้าใจแล้วครับว่าจะทำยังไงครับผมถึงจะไม่โดนเปลี่ยนตำแหน่งไปเล่นเป็นกองหลังหรือตำแหน่งที่ไม่ใช่นะครับ คือการปรับให้เราเป็นตัวสำรองก่อนครับผม คือเหมือนประมาณแบบว่าเราต้องสวิตช์ตำแหน่งเองครับ แล้วก็สวิตช์กลับมาเพื่อให้ความพึงพอใจเขาลดจนสุดอะแล้วเราก็ต้องมาเก็บใหม่เว้ยเพื่อที่เราจะได้เล่นตำแหน่งที่เราต้องการ และเซนเตอร์ฮาล์ฟครับผมที่ไปแทนเรานะครับ ตอนนี้เป็นลูคัสวาสเกสครับผม มาครับกล้องจับมาที่วาเวเด้ครับผมยิงไปแล้ว หก ประตูนะครับผมเป็น top scorer ของลาลิก้าสเปน มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับวาเวเด้เนี่ยตัว ซี เอ็ม เลยอะเกมนี้เตะที่ซานติโกเปอร์เดเบลครับผมรังเหย้าของเรอัลมาดริดครับ เป็นเกมที่จะพบกับนี่ครับทีมอันดับโซนท้ายตารางครับผมถ้าผมจะไม่ผิดเป็นทีมอันดับที่ สิบแปด ของตารางเลย มีเพียงแค่ สี่ คะแนนครับผมจาก แปด เกม ก็เกมที่ เก้า ของฤดูกาลครับเกมนี้มาดู match objective กันต้องการเรตติ้งจากเรา แปดจุดห้า นะครับผมเลี้ยงบอลสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิงหรือจ่ายครับอย่างน้อย สอง ประตูโอ้ผมรู้สึกว่าพอเราย้ายมาอยู่ทีมใหญ่ขึ้นครับการคาดหวังของโค้ชกับตัวเรามันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย ต้องทำให้ได้ครับ
With Theo Hernandez in the wide defensive areas.
โอเค ค่อยๆครับค่อยๆดูครับดูโอ้โหดูมันครองบอลจะครองดีไปไหนครับโควิโนวิชไอโอเคสวยคุมโซนก่อนมาแล้วเบมเบ้โอ้โหกระชากหายแล้วไปแล้วครับผมหมายเลขยี่สิบของเขาเข้ากลางมา
With Casemiro in the
โอเคสวยครับผมคาเซมิโร่นูโต้มาแล้วมาเชื่อมเกมพลิก แล้ว มีใครให้จ่ายไหมยังดึงก่อนโอเคเข้าซ้ายแล้วจ่ายก่อนครับคาเซมิโร่ไปต่อที่โทนี่โคสโคส เล่นที่วินิซิอุสครับ แล้วนูเนโต้ชี้แล้วยกมาอย่างนี้นูเนโต้ได้ขึ้นด้วยแล้วโอ้โห มันถากครับผมดูดิจังหวะได้ขึ้นโอ้โหไม่ถากด้วยมันสะบัดหลุดออกไปเองครับโอ้โหสวยด้วย เดี๋ยวเพื่อนโทนี่โค้ชเล่นง่ายๆครับมาวินิซิอุส ให้ก่อน โอเคได้โค้ช สวยครับมาดิ แน่นเลย โต้ขยับมาแล้วตามช่องมาไปได้อุ้ยสวยมากแล้วเป็นคาเซเมโร่ครับโอ้โหเอาแล้ว มึงรีบไปไหนล่ะลีก้าโอ้โหไม่ได้ดู <laughs> อะไรครับเนี่ย ทำไมอ่ะมันจะบั๊กอะไรขนาดนั้นมาแล้วครับผมคาเซเมโร่ให้นูเนโต้ครับนูเนโต้ ไม่มีใคร ไม่มีใครครับโอเคได้ที่ เวมเบ้ อุ้ยพี่เข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วเป็นซ้ายโอ้โหเสาแรกครับนูเนโต้ ยังเป็นเซฟครับของประตู ผมเล็งเสาสองแล้วทำไมมันกดกลายเป็นเสาแรกครับดูจังหวะโอ้โหมันวางเท้าไม่ดีครับแต่หืมได้เสียวเหมือนกัน ขึ้นไปทางขวา มันบั๊กอะไรเนี่ยผมไม่เห็นรายชื่อใครเลยมาแล้วครับผมหมายเลขสิบเอ็ด มาตรงกลางซ้ายหลุดนะ ขวาเขาอ่ะอุ้ยมาสวยแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งต่อหนึ่งนาทีที่สิบเจ็ดครับผม โดนง่ายจัด อื เหมือนมันบั๊กว่ารายชื่อเห็นว่าชื่อบนหัวหายไปครับแล้วดูจังหวะแทงตรงกลางแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับ คานเซมิโร่ โทนี่โค้ชครับโค้ชยังไงแทงต่ออุ้ยสวยทันไหมทัน นูเนโต้มาแล้วนูเนโต้ขอสายเน้นๆนูเนโต้ไม่ได้ เล่นได้เล่นได้มาไม่ได้โอ้โหไม่ได้ครับยังไงต้องบีบต้องบีบ โอเคสวย โต้ไปแล้ว ไม่มีใครไม่มีใครมาเชื่อมไม่มีใครมาเข้าด้วย ไปครับเข้าขวา มันบีบผมเข้าขวา ไม่ได้ครับ โค้ชโค้ชเล่นต่อที่วินิซิอุสแล้วด้วยซ้ายตรงตัวครับผม ได้นะโค้ช สวยครับนูเนโต้ รอเพื่อนขยับไม่มีใครขยับ โอเค ง่ายๆโอ้โหกดผิดตัวที แล้วมามานูเนโต้พีคได้อยู่ วินิซิอุสไม่ล้ำโอ้โหล้ำหน้าครับ มันไม่มีใครเข้ามาร่วมเล่นกับผมเลยวะ พอผมได้บอลแม่งวิ่งทางออกไปหมดเลยอะ ขึ้นมาทางขวาของเราครับผมแล้วคิมเบมเบ้ไปไหนแล้วคิมเบมเบ้อยู่ซ้ายสุด แล้วบอลเวเด้ต้องมาเล่นขวาแทนมิลิเตาได้ไหมไม่ได้ครับแล้วจบครึ่งแรกโอ้โห ไอ้เหี้ยปลอกแขนไม่ได้ทำให้มึง <laughs> ดีขึ้นเลยใช่ไหมคิมเบมเบ้ ไอ้เหี้ยใส่ปลอกแขนแม่งวิ่งไปทั่วเลยโอ้ไม่เอาดิ แล้วครึ่งแรกจบที่หนึ่งต่อหนึ่งครับผม จืดชืดเลยครับตั้งแต่โดนตีเสมอแล้วดูครับผมเราเลี้ยงบอลสำเร็จไปถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังยิงแล้วก็แอสซิสต์ไม่ได้เลย เล่นกันอย่างนี้ครับเรอัลมาดริดเอาหน่อยเพื่อนยังมีเวลา เหลืออีกสามสิบนาทีเพื่อนเอาหน่อยโอเคทีโอเฮนเดส ผมว่าผมอาจจะต้องทำเกมเองมาถ้าอย่างนี้ดูจากทรงแล้วไปดีครับพูดถึงก็ได้จังหวะเลย
Action for you to look forward to
ตัดข้างในเมโต้ตัดข้างในให้วาเบเด้วาเบเด้วาเบเด้ครับ วาเบเด้ให้ที่คันเซมิโลนูเนโต้พลิกเข้าซ้ายแล้วซ้ายของนูเนโต้ตรงตัว
Diving magnificently to make sure he got there.
ดูครับอุตส่าห์หาพื้นที่ได้แล้วจบด้วยซ้ายก็มันไม่คมพอครับผม อ่านูเนโต้ให้ก่อนสวยวินิซิอุสวินิซิอุสซัดเลยแล้วติดเซฟครับผม ดูครับจังหวะกระดกด้วยซ้ายของวินิซิอุสแล้ววอนเล่ด้วยซ้ายเลยครับ เล่นยากกันไปเองครับมาดริด ตรงกลางยังมีเตายังไงดูครับผมทีมเยือนครองบอลดีจัด ต้องเข้าแล้วว่าคาเซเมโร่ ไม่เข้าไม่ได้บอลแน่นอนโอ้โหตรงกลางโล่งชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับมาแล้วตรงกลางสวยมีเตาไปเกมสวน ผมโดนจับมาเล่นเป็นหน้าเป้าแล้วครับตอนนี้ โนโตมาแล้วสปินเข้าข้างในสปินเข้าข้างในครับ โนโตรอจังหวะอยู่มาดิมาดิแล้วนูเนโต้นี่มงโอ้โหโดนตัวประกบครับ อืม แมดิสันแมดิสันโอฮนันเดสโอเคสวยมาดิมาดิ อืมช้าครับผมวินิซิอุสให้เพื่อนก่อน แล้วไม่มีใครเข้านูเนโต้ที่ขวามันโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับดูครับนูเนโต้จับแล้วซัดด้วยขวาครับบอลมันปิ้นใส่ก้อยออกไป ง่ายเพื่อนโอเคแมดิสันวินิซิอุสมาที่นูเนโต้ โต้ให้ต่อสวยเซนซิโอไม่ได้ ยังได้อยู่ ให้ใครอะโอ้โหเอาแล้วอย่างนี้ถึงแมดิสันโอ้โหเขามาได้แล้ว เอามาดิมาดิอ๋อ ไม่ได้ครับนูเนโต้นูเนโต้มาด้วยซ้ายแล้วให้ที่แมดิสันไม่ได้ยังได้อยู่ วินิซิอุสโอเคเล่นกันสองคนแมดิสันยังติดแล้วนูเนโต้มึงโอ้โหมึงยัดอย่างนี้ตกใจ โอ้โหมาดริด
Even Steven in the end, a
ตั้งแต่เสียประตูตีเสมอแล้วโคตรห่วยเลยครับ ผมใช้คำนี้ได้เลยครับว่าโคตรห่วยเลย เล่นไม่ออกเลยครับทีม และดูครับผมเรตติ้งครับได้ เจ็ดจุดห้า ครับผมลงไป เก้าสิบเอ็ด นาทียิงหรือแอสซิสต์ทำไม่ได้ครับยิงเข้ากรอบไปสองครั้งเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และนี่ครับผมก็ความพึงพอใจครับลดไปถึง สิบห้า เลยครับผมสำหรับอันเชลติผ่านเพียงแค่การเลี้ยงบอลครับผม แล้วก็ได้ Man of the Match ด้วยนะ เซ็งว่ะ โอ้โหมันเล่นกันแบบคุมโซนทำไมผมไปอยู่ทีมไหนเขาคุมโซนหมดเลยวะขนาดเป็นทีมใหญ่ๆเขายังไม่แบบโถมบุกเลยครับแล้วคือแล้วมาดริดอะเหมือนอารมณ์แบบตอนแรกโถมเว้ยโถมโถมพอได้ประตูหนึ่งปุ๊บกลับมารับพอโดนทีช็อตเลยครับ เป๋ไปเองครับแล้วเดี๋ยวเกมหน้าเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยต้นสังกัดเก่า และก่อนไปเจอเลสเตอร์ซิตี้ครับเรามาเช็คตารางคะแนนของกลุ่ม F กันก่อนครับผมอันดับที่หนึ่งในตอนนี้ครับเป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับผมแข่งสองเกมชนะสองครับผมมีหกคะแนนเท่ากับเรอัลมาดริดต้นสังกัดของเรานะครับแต่ผลต่างประตูได้เสียเลสเตอร์ซิตี้ดีกว่าครับผม และอันดับที่สามอย่างอาร์เบไลซิกและอันดับที่สี่อย่างโลโคโมทีฟมอสโกยังไม่มีคะแนนเลยนะครับโอ้โห ถือว่าเกมนี้ก็เป็นเกมแย่งอันดับที่หนึ่งของกลุ่มเลยนะอืมแล้วถ้าเลสเตอร์ฟอร์มดีอย่างนี้ยิ่งทำให้ผมอยากเห็นตัวนักเตะของทีมเลยครับว่า มันขนาดไหนวะ ส่วนสายอื่นก็ตามนี้เลยครับผมเดี๋ยวผมพามาดูตั้งแต่กลุ่ม A ครับกลุ่ม A ครับอันดับที่หนึ่งเป็นอินเตอร์มิลานนะครับผมอันดับที่สองเป็นนีสกลุ่ม B ครับอันดับที่หนึ่งเป็นโรม่าครับผมอันดับที่สองเป็นบาร์เซโลนาครับส่วนกลุ่ม C ครับอันดับที่หนึ่งเป็นลิเวอร์พูลอันดับที่สองเป็นสปาร์ตักมอสโกเซบีย่าอยู่อันดับสี่เลยเหรอไม่มีคะแนนโอ้โหแล้วก็กลุ่ม D ครับผมอันดับที่หนึ่งเป็นไบเยิร์นมิวนิกนะครับอันดับที่สองเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนครับผมกลุ่ม E ครับอันดับที่หนึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอันดับที่สองเป็นคลับบรูกแล้วก็อันดับที่สามและสี่ครับผมเป็นเรดบูลซาวบวกครับผมแล้วก็ดอร์ทมุนด์เฮ้ยเหมือนผมจำไม่ผิดดอร์ทมุนด์เคยยื่นข้อเสนอมาหาผมนะโชคดีครับกูไม่ไป แล้วก็กลุ่ม G ครับอันดับที่หนึ่งเป็น ซี เอส เค เอ Moscow ครับและอันดับที่สองครับเป็นเลเวอร์คูเซ่นอันดับที่สามเป็นยูเวนตุสครับและกลุ่มสุดท้ายครับกลุ่ม H อันดับที่หนึ่งเป็นเก๊งครับผมอันดับที่สองเป็น อาร์เซนอลและอันดับที่สามครับผมเป็นปารีสเหมือนมีคอมเมนต์อยากให้ผมไปปารีส <laughs> อุ้ยอยู่อันดับที่สามนะปารีสอ่ะโอเคครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาดีกว่าครับผมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งเราจะบินไปที่สนาม King Power Stadium ด้วยครับผม โอเค ได้กลับไปเยือนถิ่นเก่าแบบไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้ มาครับก็เดี๋ยวเรามาดู line up ของเลสเตอร์ซิตี้กันครับว่ามีใครกันบ้างครับผมนี่ ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับผู้รักษาประตูเป็นบิโลนะครับผมเซนเตอร์คู่ใช้เป็นมาติปกับราฟาเอลวารานแบ็คขวาเป็นแคมเบลแบ็คซ้ายเป็นเบอร์นาร์ด มิดฟิลด์ตัวรับสองคนครับเป็น เอ็น ดี ดี ครับผมกับจูดเบลลิงแฮมฝั่งขวายังเป็นเอ็มบาบ้าฝั่งซ้ายยังเป็นฮาวิบานและมิดฟิลด์ตัวรุกครับผมใช้เป็นเลชาเบล่าครับผมผมอ่านถูกปะวะและหน้าเป้าครับผมอิมโมบิเล่มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบ wide ครับ ส่วนทางด้านของเราก็เป็น สี่ สาม สาม แบบ false nine นะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยครับผมลูคัสวาสเกสครับผมยังยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเหมือนเดิม มาครับกล้องจับ
Well, what a special game we have for you tonight in the group stage.
มาที่เลสเตอร์ซิตี้ครับโอ้ โห อิมโมบิเล่ จูดเบลลิงแฮม
Both teams with real ambitions to go far in this competition.
เอ็นดีดีแล้ว ก็ราฟาเอลวารานครับผมและนี่ครับ ทางด้านของ
It's Leicester City. They take on Real Madrid, and it's coming up next on E A T V.
เรอัลมาดริดครับ มีมิลิ เตาครับวาเวเด้ ทิโอเฮอร์นันเดสแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ มาดูบรรยากาศที่สนาม King Power หน่อยครับผมหลังจากออกมาได้ประมาณ
And welcome on a big night for football here in Leicester.
เกือบ สองเดือนแล้วครับผม สำหรับนูเนโต้นี่ครับ ในยูฟ่าแชมเปี้ยน
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box, providing expert analysis, is Stuart Robson.
ลีกสนามจะชื่อว่าเลสเตอร์ซิตี้ส เตเดียมนะครับผม แต่ถ้าเป็นในลีกจะ เรียกว่า King Power Stadium นะ
And we've got Champions League group stage action to look forward to.
อันนี้น่าจะ ในชีวิตจริงก็น่าจะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่ แน่ใจครับ ก็ match objective ในเกมนี้ครับต้องการจากเราเพียงแค่
It's Leicester City taking on Real Madrid.
เจ็ด จุดห้า นะครับผมยิงเข้า
Well, Derek, this has the makings of a very good game.
กรอบสอง ครั้ง ครับแล้วก็ทีมครองบอลครับห้าสิบห้า
Great atmosphere, some top-class players and a perfect pitch.
เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศกันหน่อยดี กว่าครับผมไหนๆได้กลับมา
I'm excited by this one.
King Power แล้ว นี่ครับมาดูบรรยากาศกันนูเนโต้ครับยืนอยู่ข้างๆมิลิเตาครับแล้วก็มีลูคัสวัตเกสครับหน้าซึมๆคงเซ็งแหละกูเข้าใจอารมณ์มึงไอ้เหี้ยเล่นเกมลุกโดนจับเล่นเซนเตอร์ เสริมเฮ้อยิงจริงๆนะเอา ลูคัสวัตเกสไปยืนแบ็คขวาได้เว้ยมันเล่นได้แล้วก็เอาคิมเบมเบ้มายืนเป็นตัวในก็ได้ครับโค้ช อันนี้โอ้โหไปทั่วเลยแล้วคิมเบมเบ้ตั้งแต่สวมปลอกแขนก็วิ่งไปทั่วเหมือนกันครับ ดูครับดูบรรยากาศที่สนามกันหน่อยโอ้โหกองเชียร์แบบหนาตาเลยครับผม ดูกองเชียร์ของมาดริดครับมาอยู่ตรงนู้นครับเห็นไกลๆไหม ขาวๆตรงนู้นครับ และโรดิโก้ใช่ไหมโรดิโก้ได้ลงด้วยนะครับผมแล้วก็วินิซิอุส อุ้ยได้เจอทีมเก่าอยู่สามคนครับผมมีแมดดิสันครับที่ไม่ได้ลงเป็นตัวจริง คิมเบมเบ้โรดิโก้แล้วก็นูเนโต้ครับผมกลับมาเจอทีมเก่าและกลับมาเยือนถิ่นเก่าด้วย
Joel Matip in central defence, and the focal point in attack today, Ciro Immobile.
โอเค ดีที่ สวยป่ะ แล้วนูเนโต้ไม่ได้ครับอิมโมบิเล่โดนตัดแล้วเสียฟาวครับนูเนโต้
Excellent challenge. Illegal play, and hence a free kick.
อ่ะฟรีคิกของเลสเตอร์ซิตี้ครับตั้งแต่นาทีที่สามโดยฮาวิบาน ยกมาสวยครับมิลิ
And the starting players for Real Madrid.
เตา โดนบอลนูโต้พักแล้วเล่น
Thibaut Courtois is in goal.
เอง เล่นเองครับโชว์ ความเร็วเห็นแล้วมี
Toni Kroos plays with Casemiro in the centre of defence.
เพื่อนชี้ไปครับผม เป็นทางด้านของโรดิโก้เอาหน่อยเพื่อนมึงกูรู้มึงเก็บกดตอนอยู่เลสเตอร์ไม่ค่อยได้ยิงโอ้โหอย่างนี้ไม่ค่อยได้ยิงไม่ค่อยได้ลง อือหือติด เซฟครับผมบิโล
Well, no damage done.
แล้วจังหวะสวนเลสเตอร์
It's fair to say he's been across all the back pages and the focus of social media as well, leading into this game, taking on his old club, and that can bring with it a few complications.
ได้อู้ลู คัสวาเกตแล้วยัง ไงโอเค เสีย แฮนด์บอลครับผม อิมโมบิเล่ และคือราฟา เอลวารานก็กลับมาเจอทีมเก่าด้วยครับตอนนี้
For some reason, you just feel that bit of added pressure.
เกมนี้ เตา ง่ายๆเลยเพื่อน
I hope it doesn't affect him today.
อือหือ ได้อยู่สวยหนุ่ยโต้
Rodrigo.
ยกง่ายๆเลยครับที่โรดิโก้เล่นได้โรดิโก้โรดิโก้มานูเนโต้แล้วไม่ ได้ครับเอ็นดีดีหม่งคืนเลยอู้โทษที
Great block.
ความกระหายเพิ่มขึ้นเยอะครับเกมนี้ต้องการชัยชนะ แล้วให้โรดิโก้นูเนโต้ แล้วตัวล่างหาย
Kroos.
And return to Casemiro.
มาดิคาเซมิโร่ให้ nunezto ครับ nunezto กดเสาแรกเลย
Well, that's a fantastic save.
ยังยืนคุมอยู่ครับบิโล
Such a good keeper.
ตัดสินใจเขาเรียกว่าไงดีตัดสินใจไม่ค่อยดีครับจริงๆปาดเข้าข้างในได้ดูจังหวะเซฟครับผม โรดิโก้โรดิโก้เล่นง่ายๆมาดิ
Casemiro.
nunezto แล้วกดเสาสองติดเซฟบีโลครับผมแล้ว <laughs> เบอร์นาร์ดกูไม่อยู่มึงก็เลยเหมือนเดิมนะไอ้เหี้ย โอ เคไป
Well, attacking possibilities.
สวยมากแล้วโอ้โหโทนี่โคสยังได้อยู่ คนเล่นที่คาเซมิโร่แล้ว
Rodrigo.
nunezto ได้ไหม ไม่ได้ครับติดเอ็นดี
And an astute piece of defending.
แล้วจูดเบลลิงแฮมนี่ขนาดปล่อยตัวนักเตะออกไปเยอะเนี่ย โอเค
Bernat.
เบอร์นาร์ด
Matip now.
มาติดแล้ว nunezto จิ้มได้เอาไปดิ
Tackle taken away.
โอ้โหแน่นแน่นเลยไปให้ก่อน โอ้แม่งเอ้ยจังหวะฉวยโอกาสทำไม่ได้
Vinicius Junior. Fruitful looking attack.
อืมสวย
Excellent vision.
แล้วคิมเบเบ้คิมเบ้เห็นหนูไหม nunezto มาได้โอ้โหเป็นใครว่ามาติฟครับผมโอ้โห
Ball Good opportunity here.
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบยิงทีมเก่าแล้วครับ โมบิเล่ครับแล้วพอเวลาบาดเจ็บครบแล้วครับเอ็นดีดี ง่ายๆที่ฮาวิบาน โอเคแล้วจบเกมครับโอ้โหครึ่งแรก
The first half story has been written.
เจาะไม่ได้เลยครับโอ้โหเจอประการหลังแบบ วารานอะ ผมไอ้เหี้ยกลับมาติ๊บยังพอแบบสูสีครับผมจะเจอวารานแม่ง หันหน้าหนีอย่างเดียวเลยผม
Here, but the pressure escalating.
ไป โอ้โหจ่ายบอล เฮ้ยได้นะได้นะสวยมากดูโต้แล้วเป็นซ้ายโค้งโค้งโอ้โหเซฟของบีโลครับผม
Deal with the danger.
นาทีที่ห้าสิบครับผม โอ้จะได้ปั่นอย่างนี้ครับดูครับดูเนโต้ปั่นด้วยซ้ายวารานเข้ามาแล้วด้วย เลยไม่ผ่านมือคนนี้ครับผม มาลูกแต่มุมขอดีๆได้ไหมลูกแต่มุมอ่ะอ๋อเปิดให้ใครล่ะครับ
Delivery back.
ไม่ได้อีก สวยครับโรดิโก้โรดิโต้โต้รออยู่
Casemiro.
ขยับแล้วพอไปได้ไง
Kimpembe.
อ่ะชี้เองเลยครับชี้แล้วน้ำหนักโอ้โห เอ้ยจ่ายบอล
Can he play it in?
มาดิมาดิ หนูต้องกดเสาเลยติดครับจูเบลลิงแฮม แล้วคิมเบเบ้ผมโดนสกรีนอยู่คิมเบเบ้ต้องซัดเองครับซัดเรียบร้อย จะเข้าก็เข้าง่ายๆครับผมนาทีที่ห้าสิบเก้าครับผมจากคิมเบเบ้
Look, because this is a goal they have thoroughly deserved.
ยิงประตูทีมเก่า ดูครับหลบ ง่ายๆเลยครับแล้วกดด้วยขวาครับแป๊กๆโอ้ยิงเต็มข้อไม่ได้ครับสุดท้ายดูจังหวะยิงของคิมเบเบ้ครับแล้วมันโอ้โหง่ายมาก
They've played really well so far.
แล้วดีใจด้วยมึงไอ้หำนาทีที่หกสิบครับผมประตูออกนำจากคิมเบมเบ้ครับ และมีสัญญาณเปลี่ยนตัวครับผมอันเชลติไม่อยู่นิ่งครับผมเปลี่ยนเอาโทนี่โค้ดออกแล้วส่งเอาเจมส์แมดดิสันลงมาเจอทีมเก่า เอนี่ดีครับเล่นกับฮาวิบานสองคน มาติฟครับมาติฟอุ้ยเข้ากลางสวยมาก ไม่มีใครแล้วอิโมบิเล่สวยโอเคลูโตจะสวน สวนได้ไหมไม่ได้โอเคให้ก่อน เป็นวาเวเด้ครับ มามา สวยเพื่อนสายสุดเห็นสายสุดไปแล้วครับผมชิโอเฮอร์นันเดสเฮอร์นันเดสเฮอร์นันเดสยกมาแล้วเป็น nunezto ได้มงแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดไม่ดีใจ กดไม่เป็น <laughs> เอารถไถทั้งนั้น <laughs> ชิบหายแล้วโดนกองเชียร์ด่าแน่นอนอย่างนี้ <laughs> ดูครับผมเป็นจังหวะ
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross.
บาดออก ไปเองของนูเนโต้แล้ว
It's inch perfect, and it ends up with a fairly simple finish.
วิ่งสอด มาด้านหลังครับ ได้ขึ้นโอ้โหขึ้น
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
สู้กับเบอร์นาร์ด จะไปเหลืออะไรล่ะครับดูครับจังหวะใหญ่กว่าครับผมอูก็แทกเบอร์นาร์ดกระเด็นครับแล้วหม่งย้อนกลับไปเสาสองบอลเข้าตรงกลาง เอาเข้าหน่อยเพื่อน ในสองศูนย์แล้วน่าจะสบายขึ้นเยอะครับบอลมาที่อิมโมบิเล่ แล้วโอเคแต่มัน มิโต ไม่ได้เลยเว้ยโอเคตัวล่างไปสวยค่อยๆเล่น สวยมากครับอุ้ยสวยโคตรๆแล้วไม่ได้ครับวินซิอุสมาแล้วบีบเลยบีบเลย มาอีกทีครับขึ้นมาที่ฮาวิบานครับบานเข้าโอเคเคลียร์เลยสวย ข้างบนข้างบนมาสวยมากโนเนโต้คลองบอลครับเอาเอง ต้องคลองบอลก่อน เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วครับผมสวยมากวาเวเด้ไปไปครับผมเข้าไหนอู้ไปจ่ายกันทำไมแล้วอืมไม่ได้ อะไรกันวะ สวยแล้วอ๋อจ่ายบอล เฮ้ยสวยปะมา มานูโต้นูโต้ได้ด้วยจานเฟาอู้จานเจ็บครับนูโต้เอายังไง ยังเล่นได้อยู่เจ็บแค่นี้ไกลหัวใจครับผม แล้วมาแล้วครับผมฮาวิบานแล้วลำนาโอเค
Promising, but the flag is raised. Offside the verdict, Stuart.
ดูครับจังหวะขึ้นมาขึ้นทางซ้ายฮาวิบาน
But he's made it too early.
อ๋อฮะอุ้ยล้ำปลายเท้านิดเดียวเลย และมีสัญญาณเปลี่ยนตัวครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับผมเอาอีคายกูดูกันครับลงมาแทน ลาซาเบลล่าครับผม
Was devoured.
เห็นแล้วมาแล้วครับกูดูกันโอ้โหสวยเอายังไงครับอิมโมบิเล่อิมโมบิเล่ได้ซัดลูกเรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งต่อสองครับนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งครับผม โอ้โหกูดูกันดึงโคตรสวยเมื่อกี้ อยากดูจังหวะเขาดึงมากเลยโอ้ยโดนจนได้ครับไปดูมาช้ากันครับผมนี่ครับดูกูดูกันโอ้โหดึงหลบมิลิเตา แล้วมาอย่างนี้โล่งๆเลยครับแล้วหมายเลขสิบเจ็ดมันไม่ใช่เซนเตอร์ไง ยังไม่มีไม่ไม่รู้สึกอยากว่ามันเลยครับ มา
Well underway again. It's a narrow two one lead as things stand.
เวลาใกล้จะหมดแล้วครองบอล เพื่อน สามแต้มแล้วจบ เกมครับผม
And the referee says that will do it.
เรอัลมาดริดครับผม ออกมาเก็บสามแต้มที่ King Power
It's a victory for Real Madrid.
ได้ครับ ทำให้ตอนนี้
Fans are going to be happy with this.
เรอัลมาดริด ขึ้นเป็น
Well, Derek, it was very competitive.
อันดับที่หนึ่งของกลุ่มครับ ผม
Chances at both ends, but I feel they were the better team and they deserved their victory.
โอเค ผมว่าอันดับที่สองน่าจะเป็นเลสเตอร์นี่แหละดูทรงแล้วนะ เพราะว่าอีกสองทีมครับผมอย่างอาร์เบไลซิกแล้วก็โลโคโมทีฟมอสโกยังมีศูนย์แต้มอยู่เลย และไม่รู้เขาไปตัดแต้มกันอีกหรือเปล่านะ มาเรตติ้งครับผมในเกมนี้ได้ เก้าจุดสาม ครับผมลงไป เก้าสิบสอง นาทียิงหนึ่งประตูครับยิงเข้ากรอบสี่ครั้งเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ แอสซิสต์ทำไม่ได้ครับ และนี่ครับความพึงพอใจของอันเชลติครับบวกขึ้นมาอีก สิบห้า ครับ พร้อมกับ Man of the Match ของ nunezto ครับ target ที่ไม่ผ่านมีเพียงแค่การครองบอลเว้ย ก็อย่างที่บอกไปทีมแม่งเล่นตั้งรับให้กูไปครองบอลกูจะครองยังไงวะ ก็ยังดีครับผมที่ทีมสามารถเก็บสามแต้มได้ถึงจะหืดจับก็เถอะ และมีข่าวหน้าหนึ่งลงเลยครับผมคิมเบมเบ้ครับผมยิงประตูแรกของตัวเองในซีซั่นนี้ครับ และไปยิงทีมเก่าด้วยเบนนอลโรเจอร์ครับก็เซ็งครับผมดูจากหน้าแล้วครับ พาทีมเปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลมาดริดข่าวสุดท้ายครับผมเป็นข่าวของเนเธอร์แลนด์ครับผมนักเตะที่ติดทีมชาติครับผมนี่สามคนครับผมตัวหลักของทีมมีแฟรงกี้เดยองนะครับผมแมทไทเดลิกแล้วก็เฟอร์กิลฟันไดครับกัปตันทีม ผมเสียดายผมไม่ติดทีมชาติสักที เซ็งมากเลยครับ ตอนนี้ลงสนามไปแล้ว สิบเอ็ด เกมนะครับ ยิงไป สี่ ประตู แอสซิสต์ไป สาม ครับเฮ้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะ และมีข่าวครับผมเฟอร์รันตอเรสครับผมมีอาการบาดเจ็บครับต้องพักถึง เจ็ด สัปดาห์ เออ nunezto ผมเหมือนมีอาการบาดเจ็บตอนแข่งนี่หว่าใช่ปะแต่ไม่มีข่าวครับแสดงว่าน่าจะไม่เจ็บหนัก สงสัยแค่ขาพลิกครับดูจากทรงแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องจบกันไปตรงนี้ก่อนนะครับผมขออภัยจริงๆครับที่ช่วงนี้คลิปสั้นนะครับเหตุผลข้อหนึ่งเลยคือมันอยู่ในช่วงปีใหม่ ผมต้องเคลียร์งานครับแล้วเดี๋ยวผมจะไม่มีเวลาทำคลิปครับเลยต้องทำคลิปสั้นๆเพื่อให้ตัดทันนะครับผมหลังจากปีใหม่ครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเป็นคลิปละห้าสิบนาทีเหมือนเดิมครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของการตามติดชีวิตnuneztoครับผมอีกไม่นานครับคุณจะได้เห็นบทบาทใหม่ของnuneztoในฐานะ manager แน่นอนครับผมและคลิปของเราครับลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ